พระธรรมนำทาง podcast ตอนที่ สาม โจรมารใจร้อน สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพระธรรมนำทาง podcast วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวจากเส้นทางของพระอานันโทกันครับ รับรองว่าน่าสนใจมากๆ เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่ง พระอานันโทกำลังเดินธุดงค์ผ่านป่าแห่งหนึ่งครับ ระหว่างทางจากหมู่บ้านโน้นไปหมู่บ้านนี้ บรรยากาศในป่าก็เงียบสงบดีครับ มีแค่เสียงนกร้องเจียวแจ้ว แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นมา ไม่ใช่ฝีเท้าของท่านแน่นอน ใช่ครับ ท่านเจอโจรเข้าให้แล้วครับ ไม่ใช่โจรในหนัง ไม่ใช่โจรในเกม แต่เป็นโจรตัวเป็นๆเลยครับ ในมือถือไม้หน้าสาม สีหน้าเคร่งเครียดสุดๆ ดูท่าทางไม่น่าจะมาทักทายเฉยๆ แล้วเขาก็ตะโกนใส่พระอานันโททันทีเลยครับว่า เอาของมาให้หมด ไม่นั้นข้าไม่ไว้ชีวิตแน่ แต่แปลกมากครับ พระอานันโทไม่ได้มีท่าทีตกใจเลยแม้แต่น้อย ท่านยืนนิ่งๆ แล้วก็พูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลมากๆว่า ถ้าโยมต้องการ บาตรใบนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ มีแค่ข้าวเย็นๆ กับใจอุ่นๆ เท่านั้นเอง โจรอึ้งไปแป๊บหนึ่งครับ เหมือนไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็เริ่มเสียงแข็งขึ้นมาอีกรอบ อย่ามาพูดดี ข้าไม่ได้อยากได้คำสอนอะไรทั้งนั้น พระอานันโทก็ยังคงยิ้มครับ และท่านก็เอ่ยปากชวนโจรให้นั่งลง กลางป่าเงียบๆแห่งนั้น ไม่มีคนผ่านมา ไม่มีกล้องไลฟ์สด มีแค่พระรูปหนึ่งกับโจรอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะหายใจไม่ทั่วท้อง ท่านพูดขึ้นว่า โยมรู้ไหม สิ่งที่ทำให้คนเรารีบร้อน หรือทำอะไรที่ใจร้อนแบบนี้ ส่วนใหญ่มันไม่ใช่เพราะความจนหรอกนะ มันคือความกลัวต่างหาก กลัวอะไร ข้าไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น พระอานันโทไม่ได้โต้แย้งอะไรเลยครับ ท่านเพียงแค่นั่งหลับตาลง แล้วก็บอกให้โจรคนนั้น ลองนั่งเงียบๆสักห้านาที แปลกกว่าเดิมอีกครับ โจรคนนั้นยอมครับ เขายอมนั่งลงข้างๆพระ ในความเงียบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยในชีวิต ห้านาทีผ่านไป โจรพูดขึ้นมาเบาๆ เสียงแผ่วลงกว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับ จริงๆแล้วข้ากลัวนะ กลัวคนอื่นดูถูก กลัวแม่ลำบาก กลัวตัวเองไม่มีค่า พระอานันโทยิ้มอีกครั้ง แล้วท่านก็พูดว่า คนที่รู้ว่าตัวเองกำลังกลัวอะไรอยู่เนี่ย คือคนที่กล้าหาญกว่าคนที่ถือไม้หน้าสามเยอะเลยนะโยม วันนั้นไม่มีการปล้นเกิดขึ้น ไม่มีเรื่องชกต่อย ไม่มีการต่อสู้ใดๆ มีแค่ใจของคนสองคนที่เริ่มเข้าใจกัน แล้วโจรคนนั้นก็ไม่ใช่โจรอีกต่อไปครับ เขาตัดสินใจกลับใจใหม่ แล้วก็กลายมาเป็นลูกศิษย์ของพระอานันโท ชื่อใหม่ของเขาคือ ทิดเขียว จากเดิมที่เคยเป็นมารที่ถือไม้ ก็กลายมาเป็นคนที่ถือไม้กวาด คอยช่วยปัดกวาดศาลาวัด จากคนที่เคยปล้น ก็กลายมาเป็นคนที่รู้จักให้ อืม ผมชอบเรื่องตอนนี้มากเลยครับทุกคน มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคนเลวให้เป็นคนดี แต่มันคือการยอมนั่งเงียบๆ เพื่อฟังเสียงความกลัวที่อยู่ในใจเราเอง บางทีนะครับ เสียงความกลัวในใจเราเนี่ย มันดังยิ่งกว่าคำขู่จากโจรซะอีกนะครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยลองนั่งฟังเสียงใจตัวเอง ในวันที่ใจร้อนที่สุดบ้างหรือยังครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า เรื่องวิญญาณผีติดวัด รับรองว่าไม่หลอนแต่ได้ข้อคิดดีๆ แน่นอนครับ สวัสดีครับ